คือเมื่อวานสิตาไปดูคอนเสิร์ตของ Next Gen มา แล้วสิตาก็รู้สึกว่าแบบ มี passion อะแต่แบบว่า สิตาดูแล้วสิตารู้เลยว่าทำไมทำไมแบบทุกคนถึงถึงแบบชอบ โฟร์ตี้เอท อะไรเงี้ย เพราะมันเอาจริงๆมันก็เป็นครั้งแรกที่สิตาได้ดูคอนของ โฟร์ตี้เอท ไทยนึกออกใช่ปะ สิตาไม่เคยไปดูแบบคอนอื่นของ โฟร์ตี้เอท ไทย นั่นแหละ เคยแต่ดูของญี่ปุ่นไง อืม ก็ ก็รู้สึกว่ามีไฟในวันนี้มาก แต่ว่าสิตา ก็เศร้ามาก คือแบบอารมณ์มันสวิงสวิง แล้วประกอบกับสิตาเพิ่งเป็นประจำเดือน <laughs> เพิ่งเป็นแบบเพิ่งเป็นเลยอะ คือปกติสิตามาสิ้นเดือนค่ะ แต่อยู่ๆมันก็ อยู่ๆมันก็ แปรปรวนแล้วก็มาวันมาเมื่อคืน สิตาเลยปวดท้องมาก อือขอบคุณสำหรับตาต้าครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะทำการมอบดอกไม้ให้ ดอกไม้อยู่ข้างๆ <laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้ ขอบคุณสำหรับตาที่แฟนคลับเลยนะ ขอบคุณค่ะ สิตาก็แบบรู้สึกเศร้ามาตลอดอะไรเงี้ย กับช่วงนี้แบบสิตาอีโมกับทุกๆงานจริงๆ ทุกคนไม่รู้ทำไม นั่นแหละ แล้วสิตาก็ปวดท้องมากด้วย แล้วสิตาก็อารมณ์แปรปรวนด้วย <laughs> นั่นแหละ จริง ถ้าเป็น โฟร์ตี้เอท รุ่นหลังๆอะยิ่งเข้ามาต้องยิ่งจำเพลงเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราเป็นแบบรุ่นแรกๆอะเราก็จะแบบ ไม่ได้อะไรมาก เพลงไม่เยอะมาก คือสิตาแบบ คือ คือประเด็นอะคือมันทำให้อารมณ์ของสิตาอ่อนไหว แล้วแบบสิตา ก็ร้องไห้ ตั้งแต่ก่อนแต่งหน้า แล้วก็อยากจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าด้วยเข้าใจคำว่าอั้นร้องไห้ปะ คือมันจะไม่แบบ จะไม่มีน้ำตาออกมา คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องไห้แล้วเราก็อั้นมันไว้ แล้วมันก็จะปวดปวดหัว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนเนี้ยสิตา ตัวสิตาเองนะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มันตอนแรกที่มันต่อต่อเสร็จแล้วใช่ไหม ยังแสบตาอยู่เลย อ๋อ คือสิตาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเสร็จแล้ว แล้วพอเหมือนแบบช่วงเนี้ย ช่วงที่มันเป็นพีเรียดอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์ที่เริ่มซ้อมคอนมันเป็นหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม เป็นเธอเก่งมากชอบเพลงบิดขอบคุณนะ วันนี้เหนื่อยไหมซับพูดดีมาก พูดดีอีกแล้วเหรอ จะแค่พูดสิ่งที่ตัวเองคิด นั่นแหละ เราเหมือนเอาจิ๊กซอว์อันนั้นอะที่มันยังไม่ได้แบบประกอบกาวอะ เทกลับเข้าใส่กล่องแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าอะ อันนี้คือความรู้สึกของสิตาในตอนนี้ เราเลยไม่รู้ว่าสิตาจะต้องเรียงความรู้สึกยังไงให้มันแบบเข้าที่เข้าทาง เดสค่ะได้ออกแบบเองด้วยไหมใช่ไหมเดสค่ะsitaไม่ได้ออกแบบเองแต่ว่าsitaเลือกเองแล้วก็เออคือเหมือนก็เสนอไปเรื่อง costume ว่าอยากให้มันไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอออยากให้มันมีความเหนือเหนือหน่อยอะไรอย่างงี้ทุกคนน่าจะสังเกตว่ามันจะมีแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องประดับเงินค่ะก็คือสิตาตั้งใจว่าอยากจะให้มันให้ชุดมันเหนือแบบไปในทางเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็บอกเออก็อยากให้มันเหนือเหนือนะอะไรเงี้ยเชิญดูแลสุขภาพกายตัวเองด้วยนะได้เลยขอบคุณค่ะทุกคนด้วยนะแล้วสิตาชอบเพลงไหนที่สุดคะในวันนี้ชอบเพลงไหนเหรอสิตาชอบรีบอร์นชอบเพลงแรกคือแบบคือแบบว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเริ่มมาจากคอนเซปต์ที่แบบว่าเราอยากจะเล่าอะไรอะไรเงี้ยคือรุ่นหนึ่งอะวางแผนกันมาหลายเดือนมากๆว่าเราอยากจะให้ setlist มันเป็นยังไงอย่างนี้แล้วมันก็ขอออกมาเป็นประมาณนี้แต่ว่าช่วงที่มันจะเป็นสองห้าหกห้าคาเซโอมาสึมาริหนึ่งศูนย์หกอะไรเงี้ยมันจะทำการมันจะถูกเปลี่ยนถูกเปลี่ยนบ่อยบ่อยหน่อยตอนแรกมันจะแบบเรียงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สุดท้ายก็เรียงแบบเออก็แบบว่าขอบคุณทุกคนที่เลือกที่จะให้หนึ่งศูนย์หกเป็นเพลงปิดในเซตนั้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้สิตาก็จะพูดถึงเรื่องชุดด้วยคือด้วยความที่เราต้องเต้นกันสิบเจ็ดคนใช่ไหมแล้วมันก็สลับเปลี่ยนชุดกันไม่ได้เราก็เลยต้องเลือกเพียงแค่ชุดเดียวที่จะได้ใส่ทั้งเซตนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เสียใจมากที่sitaไม่ได้ใส่ชุดหนึ่งศูนย์หกเต้นในคอนใหญ่ครั้งสุดท้ายเมื่อวานสิตาก็เลยร้องไห้หนักมากตอนที่สิตาเห็นแบบน้องๆรุ่นสี่ใส่ชุดหนึ่งศูนย์หกแล้วก็เต้นหนึ่งศูนย์หกแบบเต็มเพลงด้วยแล้วsitaก็แบบฮ่าดีจังเลยสิตาไม่ได้ใส่อีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยและถ้าแบบแล้วก็สิตาแบบภาวนาขอให้วันนี้กล้องจับเยอะๆแต่ก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดู feedback มันคือหนึ่งศูนย์หกครั้งสุดท้ายของสิตาแล้วค่ะนั่นแหละก็ให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันอยู่ตรงนั้นของมันไป ครบสิบปีมาใส่ไหมได้เลยแล้วก็นั่นแหละสิตาแบบสิตาว่ารู้สึกว่าอารมณ์สิตาเหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกเขย่า <laughs> อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออสิตาแบบสิคะได้ได้ดอกไม้มาจากทุกคนใช่ไหมแล้วมันก็มีการ์ดนี้มาแล้วสิตายังไม่กล้าสแกนอ่านเลยแล้วเลยแบบตอนนี้สิตายังแบบว่าเรารู้สึกว่าสิตายังรับอะไรไม่ไหวในช่วงนี้แบบ